มีแน่นอนโรคเวรโรคกรรมเนี่ยมีแต่ประเด็นคือว่ามีแล้วแล้วรู้แล้วแล้วจะยังไง มันไม่ได้แปลกที่คนเราจะมีโรคอะไรหรือว่า บางคนก็เป็นมาแต่กำเนิดเลยก็ตามอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยมันไม่เคยเหมือนกันมันไม่เคยเท่ากันอยู่แล้วทำไมบางคนเกิดมาบ้านร่ำรวยบางคนเกิดมาบ้านยากจนบางคนเกิดมาพิการอย่างเงี้ยบางคนเกิดมาสมบูรณ์พร้อมอย่างเงี้ย มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ขอเข้ามาก็ขอได้อะแต่ขอไปแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะหายนี่ขอเข้ามาขออภัยก็ได้อะขอให้อภัยอะได้แต่มันไม่ได้ขอแล้วมันหายอะโรคมันก็ไม่ได้หายอะคืออย่างที่ว่าประเด็นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า มันจะเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือเปล่ามันไม่ได้สำคัญว่าอดีตมันเป็นยังไงมัวจะไปสนใจว่าตกลงมันเป็นเรื่องกรรมหรือเปล่าขอไปให้ต่อให้เทพเจ้าลงมาบอกว่าโอเคให้อภัยแล้วมันก็ไม่หายอ่ะมันต้องแก้แทนที่จะไปคิดว่า อดีตเป็นไงเอาว่าช่างหัวมันเอาตั้งใจว่าปัจจุบันน่ะเราเป็นอะไรเราอยู่ยังไงแล้วเราจะไปยังไงต่อดีกว่าไหม มันโรคมันมีโรคที่รักษาไม่หายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วการที่ว่าเราไปหาหมอแล้วหาไม่เจอก็มันก็แค่หาไม่ตรงจุดเท่านั้นแหละมันเป็นไปไม่ได้คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าหาดีๆหมอวินิจฉัยถูกมันต้องเจออยู่แล้วว่าเป็นโรคอะไรมันไม่ได้แปลกเลยแต่มันแค่ยังหาไม่เจอเท่านั้นแหละบางทีมันเป็น โรคที่เกิดจากทางใจแล้วทำให้เกิดผลทางกายก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาจุดให้เจอเพราะว่าหมอก็คือมีหน้าที่วินิจฉัยว่าจากประสบการณ์ในสิ่งที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเป็นแบบนี้เขาอาจจะไม่เจอในเรื่องนั้นแต่ถ้าไปหาหมอให้มันตรงโรคอ่ะยังไงก็เจอแน่นอน ผีมันทำให้ป่วยไม่ได้หรอกคนเนี่ยแหละมันทำให้ป่วยคนมันทำให้มีผีขึ้นมาเนี่ยแหละผีมันมีอยู่6ตัวผีสุราผีมัวเมาการพนันอะไรพวกนี้เนี่ยคือผีที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงเพราะนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีสิ่งลึกลับอะไรในโลกนี้มาทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้ที่เกิดจากว่าเราจิตใจไม่เข้มแข็งไม่มั่นคงพอจิตใจเรามันแย่สิ่งต่างๆที่มันมีอิทธิพลภายนอกเข้ามาอย่างเช่นการดูหนังฟังเพลงก็ตามหรือพบเจอผู้คนมันก็ทำให้จิตใจเรามันแย่ลงได้ผีถ้าเราคิดว่ามีจริงมันก็มีผลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจิตใต้สำนึกแต่มันไม่มีทางมีผลทางร่างกายอยู่แล้ว จริงๆเราชอบรังเกียจไงเรารังเกียจความเป็นโรคเรารังเกียจความทุกข์ซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์เกิดมามีทุกข์อยู่แล้วเกิดมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่เป็นเรื่องธรรมดาคนเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ป่วยเดี๋ยวมันก็ต้องดับไปก็คือการ พบเจอกับโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องธรรมดาโอเคเราทุกข์ได้เราเสียใจได้เพราะเราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เราควรจะวางจิตวางใจให้ถูกก็คือให้รู้เห็นตามความเป็นจริงอย่าไปให้ค่าลบกับสิ่งเหล่านั้นว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นที่เราด้วยเราก็ว่าเราเป็นคนดีทำบุญนี่นาทำไมต้องเป็นโรคนี้อย่างเงี้ยบุญก็ส่วนบุญโรคก็ส่วนโรคอย่างเงี้ยอย่าเอามาผสมรวมกันอย่าไปให้ค่าลบกับมันแล้วก็อย่าไปให้ค่าบวกว่าเดี๋ยวมันก็หายเงี้ยก็คือเราก็รักษาไปตามเหตุและปัจจัยอยู่ตามความเป็นจริงว่าตอนนี้เราเป็นโรคเราก็เป็นโรคเราก็รักษาไปอันนั้นคือเนี่ยคือสิ่งที่เราประคองตัวเองอยู่ในธรรมะเนี่ยก็คือรู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละ